คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ในวันหยุดสบายๆนะครับผม วันนี้ผม คุณชายสายปลาก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ปลาหางนกยูงนะครับผม ปลาหางนกยูงสวยๆงามๆของที่ฟาร์มเนี่ย มาเล่าให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมเอา พ่อพันธุ์ ขั้นสุดยอดนะครับผม ที่ผมโชว์กัน หลายๆคลิปหลายๆ EP เนี่ยครับผม โชว์ไปเยอะแล้ว แต่ว่า น้องก็ยังอยู่กับเรานะครับผม ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามา สู่ขอไปนะครับผม ก็เลย ไหนๆน้องอยู่กับเราเนี่ย ก็อัดคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เผื่อจะมี ลูกค้าสนใจนะครับผมก็อัดไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อ นำปลาหางนกยูงที่มีโครงสร้าง ที่สุดยอด ผมไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่าพูดไปเยอะแล้ว โครงสร้างบอดี้กระโดงหลังหาง ระดับท็อปเกรด A นะครับผม เดี๋ยวจะให้ ชมเขาชัดๆแจ่มๆเลยนะครับผม ตอนนี้มีอายุประมาณ 4 เดือนแล้ว ปลาหางนกยูงเนี่ยมีอายุถ้าเลี้ยงได้1ปีขึ้นไปเนี่ยคือสุดยอดนะครับผม ตัวนี้มี4เดือนแล้วก็อยู่กับเราอีกนานนะครับผม ถ้ายังไม่มีใครมาติดต่อ สู่ขอไปนะครับผม โคตรฟิตโคตรคึกเลยครับ ว่ายน้ำว่ายไล่ต้อนเนี่ย โอ้โห ได้ลูกมากมายแล้วจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ชมพ่อพันธุ์สุดแจ่มตัวนี้ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชม แม่พันธุ์ สุดสวย หุ่นนี่ล่ำหางนี่เข้มเลย กระโดงนี่ตั้งเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปชม แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ก็อัดคลิปเนี่ยคู่กับ พ่อพันธุ์ตัวนี้เลยแบบว่ายคู่กันคอเคลียร์กันเนี่ยดูสิครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ แม่พันธุ์เนี่ยโอ้โห สวยแจ่มเลย หลังจากดูแม่พันธุ์เสร็จแล้ว ก็จะพาเพื่อนๆไปชม พ่อพันธุ์ล็อตใหม่ตอนนี้อายุประมาณ2เดือนแล้ว โอ้โห โครงสร้างเนี่ยมาแล้วนะครับผม โครงสร้าง สีสัน บอดี้มาครบครับ แต่เน้นย้ำนะครับว่ายังไม่เต็มที่ครับผมยังพัฒนาไปได้อีกนะครับผม2เดือนไปถึง ช่วง2เดือน2เดือนครึ่งนี่คือฟอร์ม ระดับท็อปแล้วพอ ช่วง3เดือนนี่คือโตเต็มที่เต็มวัย ตามที่ผมเคยทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วตอนนี้อายุประมาณ2เดือนนะครับผมเดี๋ยวไปชมครับ สุดสวยสุดแจ่ม คัดมาให้ชม5ตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆชมถ้าชอบทักมาเลยนะครับทักข้อความมาเลยชอบตัวไหน ทักมาเลย เดี๋ยวจองไว้ให้เดี๋ยวส่งไปให้ครับผม จะเป็นทีละตัวก็ได้หรือเป็นคู่ก็ได้นะครับผมคู่กับตัวเมียไปพร้อมกันก็ได้นะครับติดต่อเข้ามานะครับผมหลังจากที่ผม พาเพื่อนๆไปชม พ่อพันธุ์ล็อตใหม่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆมา ชม ฝูงลูกปลาที่ผมเก็บ ผม แยกนำมาขุนเนี่ย ตอนนี้มีมากมาย หลายร้อยตัวแล้วนะครับผมมีหลายร้อยตัวมากๆเลยเดี๋ยวอัด คลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะลูกปลาเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงว่ายน้ำยังไงแล้วเวลาอยู่เป็นฝูงอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้โห มันสวยงามตาจริงๆนะครับมันน่าชมน่ามองจริงๆครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมต่อจากชมพ่อพันธุ์ล็อตใหม่นะครับผมวันนี้ผมก็มี เคล็ดลับ สุดยอดจะมาเปิดเผยนะครับผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่รักที่ชอบในการ เลี้ยงปลานะครับผมปลาหางนกยูงนะผมเน้นย้ำนะว่าปลาหางนกยูงผมเชี่ยวชาญปลาหางนกยูงนะครับผม ปลาอื่นนี่ไม่รู้นะครับผมหรือสัตว์อื่นไม่รู้ครับแต่ถ้าหางนกยูงต้อง Red Holiday Guppy Farm ครับผมก็ แจกเทคนิคในการขุนปลาให้อ้วนสมบูรณ์นะครับผมอ้วนแบบอ้วนเป่งๆล่ำๆเนี่ยปลาของคุณชายสายปลาเนี่ย อ้วนๆเป่งๆล่ำๆหุ่นดีๆเนี่ย ก็มีเคล็ดลับในการให้อาหารนะครับผมบำรุงด้วยโภชนานะครับผมให้อะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีพวก ที่ผมเคยบอกไปเนอะมีอาร์ทิเมีย มีไรแดง มี ลูกน้ำอันนี้เป็นอาหารสดนะครับผมแล้วก็อาหารสำเร็จรูปก็จะมี แต่ไม่บอกยี่ห้อนะมีบำรุงด้วยอาหารสำเร็จรูปแต่ว่าเป็นที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพนะครับผม เน้นย้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเน้นไปที่ ที่เขาเขียนว่าโปรตีนสูงๆนะเดี๋ยวนี้แข่งกันโปรตีนสูงแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับผมเราเน้นที่ ของดีคุณภาพเลยครับ การที่โปรตีนสูงไปนั้นก็เกินความจำเป็นของน้องปลาไปนะครับ เน้นที่คุณภาพของอาหารนะครับผมก็เทคนิคในการขุนของผมก็คือ น้องปลาเนี่ย เราเลี้ยงหลายๆตัวรวมๆกันเนาะ ถ้าวันนั้นเพื่อนๆมีเวลา มากในการให้อาหารนั้น เพื่อนๆเอาทริคของผมไปนะครับ เราให้ ตลอดวันเลยครับผม ให้ตลอดวันช่วงที่มีเวลาว่างเนี่ยมานั่งดูเลย ให้ทีละนิดทีละนิดน้องกินหมดให้อีก น้องกินหมด ให้อีกให้ไปเรื่อยๆนะครับผม ปลาเนี่ย เวลาเขาแย่งอาหารเนี่ยเขาจะกินกินกินพยายามกินให้ แย่งตัวอื่นนะครับผมปลาที่อยู่รวมๆกันเป็นฝูงอ่ะเขาจะพยายามแย่งกินแย่งบำรุงโภชนากันให้ได้เต็มที่ที่สุดให้เขาอิ่มที่สุดเนี่ยจังหวะที่เขาแย่งกันเนี่ยเราให้เขาแย่งเราให้เขาแย่ง มันจะเกิดการแข่งขันแล้วเขาก็จะกินได้เยอะกินเยอะมากๆเพราะว่าต้องรีบแย่งอาหารตรงนั้น เราไม่ต้องใส่ เยอะๆอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมให้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดปลาที่ยังกินไม่อิ่มก็จะมาแย่งแย่งแย่งส่วนตัวที่อิ่มแล้วเขาก็จะ แข่งขันเสร็จแล้วพูดง่ายๆเขาก็จะไปพักเขาก็จะพักเขาจะไม่กินก็จะอมบ้วนๆทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ปลาที่ยังสู้เขาจะกิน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 โอ้โหแล้วทีเนี้ยพอเราทำลักษณะเนี้ย โอ้โหพอมาดูผลลัพธ์นะครับ น้องปลานี่กิน จน ล่ำสันเลยนะครับโอ้โหมันเป็นเทคนิคในการขุนปลาของผมนะครับพอเราให้อาหารจนอ้วน เปล่งแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วพอมา อัดคลิปอัดภาพโอ้สวยงามจริงๆครับผมปลาของผมนี่สวยหุ่นดีหุ่นล่ำ นะครับผมนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้ให้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดทั้งวันเลยโอ้โหกินกัน อิ่มอ้วนพรีเลยครับผมก็เป็นเคล็ดลับที่ อยากจะมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผม หางไม่แดงไม่มีแรงว่ายน้ำ โครงสร้างดี สีสันสวยงามเลี้ยงปลาให้สนุกและความสุขก็จะตามมานะครับชิมเครื่องดื่มอร่อยๆพร้อมติดตามรับชมปลาหางนกยูงสวยๆงามๆได้ที่ Red Holiday Guppy Farm นะครับผมหรือที่ Guppy Home Corp นะครับ ก็ ช่องทางในการติดต่อก็จะขึ้นไว้บริเวณท้ายคลิปสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกสนานร่าเริงตลอดปี ใหม่นี้นะครับผมแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับก็ถ้ามีเสียงแทรกรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงที่อัดคลิปนั้นมีรถขับผ่านวิ่งผ่านนะครับผมก็เป็นธรรมชาติเนาะมีเสียงแทรกนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ฟัง ทริคเทคนิค เล็กๆน้อยๆที่คุณชายสายปลาแบ่งปันไปแล้ว ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ถูกอกถูกใจ กันมากน้อยแค่ไหนก็ ทักข้อความมาบอกกันด้วยนะครับผม เราให้เทคนิคการขุนปลาให้อ้วนสมบูรณ์นะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆนั้น ไป บำรุงน้องปลาที่ดูแลอยู่ที่เลี้ยงอยู่นะครับผม ให้น้องๆนั้นมีความสุข มีความเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็ กินอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลงดีเทลอีกนิดนึง อยากจะพูดอีกนิดนึงก็คือ เวลาที่เราค่อยๆให้อาหารเนี่ย เนื่องจากเกิดการ แข่งขันเกิดขึ้น จึงทำให้ น้องนั้นแย่งกันกินนะครับผม เพื่อนๆเคยลองสังเกตไหมเวลาที่เราไป ให้อาหารปลา ที่วัดนะครับ ที่แบบว่าเขา มีจุดให้อาหารปลาน่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า โอ้โห มีปลาเยอะมากเลยนะครับผม แล้วเราให้ไปเนี่ย ก็แย่งกันอุตลุดเลย นั่นก็คือหลักการเดียวกันนะครับผม หลักการแย่งกันกินอาหาร แต่เราไม่ได้แบบว่า แกล้งเขาหรืออะไรอย่างนั้นนะครับผม มันเป็นเหมือนกับ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องแย่งครับ แต่ยังไงเราก็ให้น้องอิ่มทุกตัวแน่นอนครับผม จะให้ทีละเยอะในคราวเดียวเลย ถ้าวันนั้น ไม่มีเวลามานั่งดูมานั่งสังเกต เราก็ให้ ครั้งละมากๆเลยก็ได้ในคราวเดียวนะครับผม ให้เช้าเสร็จ แล้วก็ออกไปทำงาน ตอนเย็นกลับมาให้อีกทีนึง ก็ได้นะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม ก็เป็นวิธีการให้อาหารที่ถูกต้องเหมือนกันนะครับผม แต่การให้ตลอดวันอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย มันเป็นเทคนิคในการขุนเนาะ ขุนให้น้องๆเนี่ยกินมากกว่าปกตินะครับผม พยายามกินมากกว่าปกติ น้องก็จะได้หุ่นล่ำๆสันๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับผม ปลาตัวนี้นะผมขุนมาเป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพ แข็งแรงสุดๆ ฟิตมากๆเลย แล้วก็โอ้โห สีสันนี่คือแบบ top class top class นะครับผม top class top grade top of the town เลยครับผม นี่คือตัวผู้ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัดคลิป น้องปลาตัวผู้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าน้องปลายังอยู่กับเราเนี่ย ยังไม่มีใครมาสู่ขอ ไม่มีใครออเดอร์ไปเนี่ย ผมก็จะ อัดคลิปน้องปลาเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ชมไปเรื่อยๆ ตลอดโดยตลอดนะครับผม เทคนิคที่ผมให้ไปนั้นเนี่ย ผมทำมาแล้วทั้งสิ้นนะครับผม confirm นะครับว่ามันเป็นเทคนิคการขุน ปลาหางนกยูงให้อ้วนล่ำสันสไตล์ คุณชายสายปลานะครับผม และ คลิปปลาที่เขาคอตัวเมียเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตตัวเมียของเราไปด้วยนะครับผมว่าตัวเมียของเรานั้น มีความสมบูรณ์พูนสุขแข็งแรงล่ำสันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีท้องอ่อนๆอยู่ด้วยโอ้โหเป็นภาพที่ น่าดูชม งามตาจริงๆนะครับผม เนี่ยตัวเมียก็จะมีสีพื้นๆออกสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็มีสีสัน พอประมาณนะครับผม แตกต่างจาก ตัวผู้นั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับผมตัวผู้เนี่ยจะมีสีเขียวมรกตเลยที่บริเวณช่วงหัวถึงลำตัวนะครับ ส่วนช่วงข้อเอวเนี่ย ตัวผู้จะมีความ เป็นทึบๆเข้มๆหน่อยนะครับผมเขาจะออกพอเขียวตัดกับความทึบๆกลายเป็นออกเป็นน้ำเงินนะครับผม แล้วก็จะมีสีเหลืองที่โคนหางแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีแดงสดๆนะครับผมเรดดราก้อนที่ดีนั้น จะต้องมี หางที่มีสีแดงนะครับผมหางแล้วก็ ครีบหลังหรือว่ากระโดงเนี่ยก็ต้องเป็นสีแดงด้วยนะครับผมแล้วก็ จะต้องมีจุด mark ดำด้วยนะครับผมจุด mark ดำสม่ำเสมอทั้ง ครีบหลังกระโดงหลังแล้วก็ หางนะครับผมจะต้องมีจุดสีดำสม่ำเสมอนั่นคือ Red Dragon ที่ คุณภาพครับผมดูสิครับ เกล็ดของน้องเนี่ยนี่เราอัดภาพชัดๆชัดยันเกล็ดยันเงาเลยครับผมเกล็ดเนี่ยเรียงตัวเป็นเม็ดข้าวโพดเห็นชัดเจนเลยนะครับผม เป็นความ สวยสดงดงามจริงๆและต่อไปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชม พ่อพันธุ์ดาวรุ่ง Top Class Top Grade ล็อตใหม่ของเรานะครับผมแต่ละตัวนั้น ล่ำๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตัวนี่หนาๆเลยครับตัวนี่หนาปักๆเลยแล้วก็ หางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสีมาแล้วสีแดงมาแล้วแดงเหลืองนะเหลืองแดงนะ เนี่ยมาแล้วแต่ว่าอายุยังไม่ได้ไซส์ยังไม่ได้นะครับผมต้องรอให้หางนั้นกางแผ่กลางกว่านี้นะครับผมก็จะ กลายเป็นปลาหางนกยูงที่สมบูรณ์แบบต่อไปนะครับผมดูสิครับ ลวดลายนี่ละเอียดนี่ผมคัดตัว top ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ย มีทั้งหมด5ตัวนะครับผมในคลิปนี้ เป็นพ่อพันธุ์ล็อตใหม่นะครับผมถ้าสนใจนั้นสามารถที่จะ ทักข้อความมาได้เลยนะครับผม ชอบตัวไหนเล็งตัวไหนก็ทักข้อความมาบอกกันได้เลยนะครับผมหรือ จะรอให้น้อง โตมากขึ้นกว่านี้ ให้มีอายุมากขึ้นกว่านี้ ก็จะสังเกตเห็นความสวยงามได้ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับผม แต่ที่สำคัญนั้น ราคาก็จะต้องขยับขึ้นไปด้วยนะครับผม ถ้ารอให้สวยแล้ว ราคาก็จะขยับขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้ยังเป็นราคาที่จับต้องกันได้สบายๆครับผม ก็ถ้าสนใจก็สามารถที่จะ ทักข้อความมาได้ ช่องทางในการติดต่อของผมนั้นก็อยู่ที่ บริเวณผมจะขึ้นไว้ที่ท้ายๆคลิปนะครับผม เพื่อนๆก็ ดูตอนท้ายๆคลิปได้นะครับผม เราก็จะมีช่องทางของการ ติดต่อนะครับผม หลังจากนี้ก็เดี๋ยวลง detail ทีละตัวดีกว่านะครับผมเนี่ย หลังนี่เขียวมรกตแล้ว ดูตรงข้อเอวสิครับ จะออกเป็นเขียวอมน้ำเงินเนาะ เขาเรียกเขียวนิลมรกตนะครับ เขียวเหมือนปีกแมงทับบางตัวก็ออกเป็นน้ำเงินไปเลยนี่ อย่างที่ตัวที่เพื่อนๆเห็นเฉียวๆอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ข้อเอวเป็นสีน้ำเงินเนี่ยโตขึ้น โอ้โห ตัวนี้จะต้อง สวยมากแน่ๆนะครับผม แล้วก็ มาร์กจุดดำที่หางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มแล้วนะครับผม ตัวไหนที่มีมาร์กจุดดำเข้มๆเนี่ย โอ้โห ดูลายสิครับ สวยจริงๆนะครับผมเนี่ยดูกันชัดๆเลยครับ บางตัวนั้นอายุน้อยแต่ว่า ขอบ หางเนี่ยแดงชัดแล้วตัวนี้เนี่ย ถ้ารออีกนิดนึงเนี่ยรับรองว่าแดงมาหนักแน่นอนครับ แดงมาหนักแน่นอน น้องๆพวกนี้นั้นยังมีสีที่ ซ่อนไว้อีกนะครับผม ซ่อนไว้อีกมากมายเนี่ย เวลาผมจับ น้องปลามาถ่าย คลิปรวมๆกันเนี่ย ผมก็จะให้นะน้องๆนั้นมี มากกว่า ให้มีหลายๆตัวหน่อยนะครับผม ตามคลิปนี้มีประมาณ5ตัวนะครับผมก็ เรียกได้ว่าน้องก็ไม่ตื่นกลัวนะครับผมยังคงว่ายน้ำ คึกคักคึกคะนองนะครับผม ไม่รู้สึกกลัวใดๆ แล้วก็ผมก็ ดูแลน้องปลาอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอนะครับผม น้องปลาก็จำผมได้แล้วแหละ เห็นผมก็ไม่หวาดกลัววิตกกังวลอะไรนะครับผมก็ยินดีให้ผม ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนะครับผมสบายๆครับผม ก็ มันเกิดจากความ ประสบการณ์นะครับผม เกิดจากประสบการณ์ในการที่เรา หมั่นสังเกตนะครับผม เราเลี้ยงมาเป็นเวลานาน เราก็หมั่นสังเกตนะครับผม น้อง ชอบอะไรลักษณะไหน ชอบทานอาหารแบบไหนนะครับผม ผู้เลี้ยงก็จะต้องหมั่นสังเกต มองนะครับผม มองอยู่เรื่อยๆนะครับผม หมั่นสังเกตนะครับผม ก็จะทำให้เรานั้น สามารถที่จะ เลี้ยงน้องปลาได้อย่าง มีคุณภาพนะครับผม รู้อกรู้ใจกันครับผม ก็ หลังจากนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปชม ลูกปลานะครับผมลูกปลาที่ มีอายุน้อยมากๆนะครับผมอันเนี้ย มีตั้งแต่1วันไปถึงโอ้โหเรียกว่า1วันไปถึง15วันนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่น้องตัวเล็กมากๆนะครับผม ลูกปลาเนี่ยมีขนาดที่ เล็ก ตัวเล็กมากๆเวลาที่เรา ปลาออกลูกเนี่ยออกลูกในบ่อ ในตู้เนี่ย เราต้องระวัง ปลาตัวอื่นพ่อปลาแม่ปลาตัวอื่นปลาวัยรุ่นตัวอื่นเนี่ย มากินลูกปลานะครับผมลูกปลานั้นมีขนาดเล็กมากบางครั้งปลาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอาหารหรือเปล่าก็อาจจะสับสนว่าเป็นลูกน้ำได้นะครับผมก็อาจจะเผลอพลั้งพลาด ไปกินน้องเขานะครับผมผู้ที่เลี้ยงแล้วก็ ต้องคอยเอาใจใส่ ในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็จะสามารถที่จะ เก็บลูกปลา คัดลูกปลาออกมาได้ทันท่วงทีนะครับผมไม่ถูกปลาตัวอื่นนั้นกินไปนะครับผมก็ควรที่จะ แยกคลอดแม่ปลาที่มีท้องใหญ่ๆนะครับผมหรือท้องพอที่จะมีขนาด กว้างออกมาแล้วก็ จับแยกได้แล้วนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ปลาตัวอื่นนั้น มากินลูกปลาเพราะลูกปลานั้นคือ อนาคตนะครับผมคือสมบัติเรียกได้ว่าเป็นสมบัติของฟาร์มเลยนะครับผมนี่คือสมบัติอันล้ำค่าเป็น generation ใหม่นะครับผมเราต้องดูแลลูกปลาเป็นอย่างดีนะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะทำ เรื่องของการให้อาหารลูกปลาอีกรอบนึงแล้วกันเนอะเพื่อให้เพื่อนๆได้ ทำความเข้าใจแล้วก็ให้อาหารลูกปลาได้อย่าง ถูกหลักถูกวิธีนะครับผมลูกปลาชอบกินอะไรชอบกินอาหารแบบไหน เดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ ก็ ขอให้เพื่อนๆรับชม คลิปWater World นะครับผมโลกของปลาหางนกยูง ในตอนช่วงท้ายนี้นะครับผมรับชมไปจนจบคลิปเลยนะครับผม ผมถ่ายพ่อพันธุ์ปลาหางนกยูงสุดสวยสุดคึกสุดคึกคักคึกคะนองเนี่ย มาให้เพื่อนๆได้ ชมอยู่ในตู้ Aquarium Tank กับมุม Sunset ของเรานะครับผม Beautiful Sunset นะครับผม ก็เป็นโลกของ Guppy World จริงๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ผมจะขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปจนจบเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ถ้ามีเสียงดังรบกวนเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนและติดตามรับฟังรับชมกันโดยตลอดนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.
แปลกนะ
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love.
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา